ไปที่อำเภอเบตงนะคะ ได้มีการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้าน ยั่งยืนส่งมอบ ขออภัยค่ะ ส่งมอบห้องน้ำสร้างสุขแก่กลุ่มชนเผ่าลาหู ในพื้นที่ตำบลตาเนาะแมเราะค่ะ นายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตง พร้อมด้วยนางมุกดายังอภัยณสงขลา นายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง ปลัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ส่งมอบห้องน้ำในโครงการห้องน้ำสร้างสุขแก่กลุ่มชนเผ่าลาหู หรือมูเซอร์ ในพื้นที่ตำบลตาเนาะแมเราะที่ยากไร้ด้อยโอกาส โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและอสช่วยกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จ และส่งมอบให้แก่นายสมชายจะบือ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับห้าแปด หมู่ที่สอง ตำบลตาเนาะแมเราะนอกจากนี้ยังได้มอบสติกเกอร์บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองให้กับครัวเรือนต้นแบบการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนการดำเนินงานน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวในลักษณะพออยู่พอมีพอกิน มีเหลือเผื่อขายแลกเปลี่ยนในชุมชน
สำหรับตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงมีชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ในพื้นที่รวมกว่า ห้าร้อย คน ทั้งชนเผ่าลาหูหรือมูเซอร์ ลาหูแดง ลาหูเหลือง ลาหูดำ ชนเผ่าลีซู หรือลีซอ และชนเผ่าอาคา ส่วนใหญ่อาศัยปะปนกับชนเผ่าอื่นๆ และคนไทย มีเพียงส่วนน้อยนะคะที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่บ้านค่ะ